พร้อมนะคะโอเคค่ะอ่ะพี่แอฟค่ะวันนี้ออกงานคู่กับน้องปีใหม่แม่ลูกน่ารักเลยเป็นยังไงบ้างคะ
<chuckles> จริงๆเอ่อช่วงเดือนนี้เดือนวันแม่นะคะ เดือนสิงหาก็มีกิจกรรมด้วยกันเยอะ มีหลายอย่างเลยเนาะ แต่ว่า
ค่ะ
วันนี้ก็เป็นอีเวนต์แรกนะคะ เนื่องในวันแม่ค่ะ ก็อุ่นใจค่ะ ทำงานกับใครก็ไม่เหมือนทำงานกับลูกใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นยังไงคะวันนี้ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมออกงานหรือว่าหนูแบบเริ่มชินแล้ว
ตื่นเต้นไหมคะ
นิดหนึ่งค่ะ
นิดนึงค่ะ เรียบร้อยเป็นพิเศษ
ค่ะแต่ว่าหลายคนก็จะชมว่าแบบว่าเวลาแบบอยู่ด้วยกันก็จะแบบมี moment มุ้งมิ้งคุณแม่คุณลูกอยู่ตลอดเวลาเลยสำหรับคู่เรา
จริงๆมีโมเมนต์หลายแบบค่ะ มี <chuckles> แบบว่ามุ้งมิ้งบ้าง
ยังไงบ้างเอ่ย
น่ารักบ้าง น่าตีบ้าง หลายหลายอารมณ์ค่ะคู่เรา มีมีครบทุกรสค่ะ
อย่างปีนี้พี่แอฟวางแผนยังไงไหมคะแบบจะแบบมีโปรแกรมพิเศษหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนกับคุณลูกไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ จริงๆเราเราเราเที่ยวกันเยอะมากๆอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าเอาจริงๆคือที่เที่ยวประจำเราก็อาจจะเป็นตามเมืองหลัก เพราะว่าเราเที่ยวกันบ่อยแบบภูเก็ตเชียงใหม่เอ่อประจวบคือที่หัวหินก็ก็มีคอนโดอยู่ที่นั่นอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ไปสามที่เนี้ยบ่อยมากๆค่ะ แต่ว่าปีนี้ก็เลย plan ไว้แล้วหลังจากมาคุยกับทางทททว่าเออใช่จริงด้วยจริงๆแล้วเนี่ยตอนเนี้ยลูกก็โตขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วที่อยากจะพาเขาไปเที่ยวเชิงวัฒนธรรมมากขึ้น ก็คืออยากพาเขาไปตามเมืองรอง แต่เขาบอกเดี๋ยวนี้คนเขาก็จะพยายามไม่เรียกเมืองรองแล้วให้เป็นเมืองน่าเที่ยวนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ไปเรียนรู้หลายๆจังหวัดวัฒนธรรมตามจังหวัดต่างๆที่ที่ยังมีอีกหลายที่ที่ที่แม่ไปแล้วประทับใจแล้วก็อยากให้ลูกไปบ้างนะคะ อย่างตอนเนี้ยนึกในหัวเร็วๆก็คือยังมีเมืองที่แม่ชอบมากๆเลยคือแถวแถบลำปางแพร่น่านซึ่งปียังไม่เคยไปแต่แอฟอยากพาปีไปมากๆเลยเพราะว่าที่นั่นคือแอฟรู้สึกชอบวัฒนธรรมที่นู่นแล้วคนก็น่ารักแล้วก็วัดสวยอาหารอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากอยากพาเขาไปบ้างเนอะเป็น plan ของปีนี้ค่ะ
อย่างนี้ปีเวลาไปเที่ยวกับคุณแม่แบบว่าเราเริ่มโตแล้วเราแบบช่วยคุณแม่แบบจัดแจงอะไรไหมคะแบบหนูอยากไปตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างนี้มีไหมคะ
ค่ะจะบอก
อืม
เขาก็จะมี request แบบว่ากิจกรรมที่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือน
ค่ะ
บางครั้งเพื่อนเคยไปค่ะเพื่อน
ยอ อ๋อ
เพื่อนก็จะบอกว่า เฮ้ย ควรไปที่นี่ แล้วก็เหมือน
โตแล้วไง มีเพื่อนแล้วเริ่มมี reference แล้วค่ะว่า เออ คุณแม่แบบว่าเพื่อนไปที่นี่มา เขามีอย่างงี้ด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วยหาข้อมูล
เออก็คือเป็นเพื่อนกับคุณแม่ได้แล้วเนาะไปแบบเที่ยวด้วยกันได้เลย
ใช่ ๆ เดี๋ยวนี้เที่ยวด้วยกันเหมือนเป็นเพื่อนกันค่ะ
ใช่ไหมคะ
ก็เลยมีตีกันบ้างเป็นปกติ
ค่ะอะย้อนถามทริปอเมริกาเห็นแบบว่าเหมือนแบบน้องปีโตขึ้นเยอะไหมคะพี่พี่แอฟ
ก็โตขึ้นเยอะค่ะ เพราะว่าเขา พอเขาโตขึ้นแล้วเขาก็ช่วยเหลือตัวเองได้เยอะ เราคนเป็นแม่ก็เหนื่อยน้อยลง มันเหนื่อยกันคนละแบบอะค่ะ ตอนเด็ก ๆ เหมือนเราไม่ เราจะเหนื่อยกาย เอา เอาตรง ๆ ก็คือเหนื่อยกาย เพราะว่าตอนเด็ก ๆ ก็จะพลังเยอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอ เราก็ต้อง เขายังช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้ แต่ว่าพอตอนนี้เขาโตขึ้นแล้ว เขาจัดการตัวเองได้หมดแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะต้องไปเหนื่อยทางอย่างอื่น ทางแบบ <chuckles> ข้อมูล อะไรอย่างเงี้ย ว่าเวลาไปเที่ยวกันหรืออยู่ด้วยกันมันจะเป็นการแบบ เป็นการสอนอีกรูปแบบหนึ่ง ไม่ใช่สอนเรื่องช่วยเหลือตัวเองแล้ว เพราะเขาได้หมดแล้ว
น้องปีตอนไปอเมริกาเป็นยังไงบ้างคะไปอเมริกา
สนุกค่ะ
อืมหนูชอบอะไรเป็นพิเศษไหมคะที่นู่นชอบอาหารไหม
ชอบอาหาร แล้วก็ เอ่อ
ไม่กำลังเปิด
จริง ๆ หลัก ๆ มันคงเป็นเรื่องของการใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากกว่าอะค่ะ เพราะว่าพอเขาปิดเทอมก็ มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราได้อยู่ด้วยกันเต็มๆ
แล้วก็ชอบเพราะว่า คุณตาคุณยาย
อา ได้ ได้ใช้เวลากับคุณตาคุณยาย เพราะว่าไม่ได้ไปกัน สอง คน ไปกับคุณตาคุณยายด้วย
ก็เรียกว่าถ้ามีเวลาพี่แอฟก็จะแบบว่าทุ่มให้กับน้องกับครอบครัวเต็มที่เลย
ใช่ค่ะ ๆ ถ้า ถ้าไม่ได้มีงานก็ให้ครอบครัวก่อนค่ะ เพราะว่าเวลามันผ่านไปเร็วมาก ๆ ยิ่ง แอฟเหมือนเป็น Gen ตรงกลางเนาะ ก็คือคุณแม่ก็ คุณแม่ก็ เจ็ดสิบ แล้ว ก็คิดว่าอยากจะรีบพาคุณแม่เที่ยวก่อนที่อีกหน่อยท่านเที่ยวแล้วเดี๋ยวจะเดินไม่สนุก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนคนนี้ก็อยากพาเขาเที่ยวก่อนที่เดี๋ยวเขาเป็นวัยรุ่นเขาจะไม่เที่ยวกับเรา คือมันเหมือนมี สอง Gen ที่อยู่ข้างบนและอยู่ข้างล่าง คือเราอยากจะกอบโกยช่วงเวลาเนี้ยให้ได้มากที่สุด อยากพาไปเที่ยว มีกิจกรรมร่วมกัน มีความสุข ความทรงจำดี ๆ ร่วมกันก่อนที่ เดี๋ยวข้างบน เดี๋ยว ค คุณตาคุณยายก็จะแบบ อา เหนื่อยแล้วไม่อยากไปเที่ยวกับเรา หรือลูกก็จะไปเที่ยวกับเพื่อนแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่แบบ แอฟว่ามันเป็นช่วงทองเลยที่จะเก็บเกี่ยวเวลาตรงนี้ว่า สาม Gen จะมาอยู่รวมกันได้ ก็เลยเทศกาลวันแม่ก็อยากให้คุณแม่
หลังจาก
คุณลูก คุณยาย คุณย่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุก ๆ ครอบครัวได้มีความสุขด้วยกันมากที่สุดค่ะ
หลังจากทริปอเมริกาน้องปีใหม่มีแบบว่าแผนประเทศต่อไปไหมคะแบบว่า บอกคุณแม่อยากไปประเทศนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เที่ยวไทยก่อนค่ะ เพราะว่าเพิ่งไปเที่ยวต่างประเทศมา ก็ ก็รู้สึกว่า อา เดี๋ยวต่อไปเนี่ย อันเนี้ยคือเที่ยวไทย แต่จริง ๆ ที่ผ่านมาเรา เราเที่ยวในไทยกันตลอดอยู่แล้ว เพราะว่ามีบ้านทั้งที่ภูเก็ต ทั้งที่หัวหิน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็จริง ๆ จะไปประจำโดยที่ไม่ต้องคิดว่าเป็นทริปอะไร ก็ ก็ไปเป็นปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดอย่างที่บอกค่ะ ถ้าจะ แพลน เป็นทริปก็อาจจะเป็นตามเมือง เมืองน่าเที่ยว อยากไปแพร่ แม่คิดถึงแพร่ หนูไม่เคยไป
ไม่เคยไป
เออ แม่ แม่ชอบมาก
อ่ะอันนี้แอบแอบแซวมีคนบอกว่าน้องปีเป็นสายคอยรายงานพี่นนกุลจริงไหมคะเวลาอยู่กับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าหนูอยู่ที่นี่นะคะอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าชอบแบบอัปเดตกันจริงไหม
ค่ะ
<laughs> บอกว่าเขาเป็นห่วงเหรอคะหรือยังไงเอ่ย
ก็คือตอนที่หนูไปไหนแล้วหนูคิดว่าสนุกดีหนูก็จะ
เออ
เขาก็เล่าแหละค่ะ แบบเหมือนไปเที่ยวที่ไหนสนุกมาก็อยากเล่าเนาะ ไม่ได้รายงานเนาะ
เออแบบเล่าให้ฟัง
ใช่ไหม เล่าเฉย ๆ <chuckles>
โอ้เขาบอกว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรคุยกันถูกคอเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออแล้วแบบว่าส่วนใหญ่เขาชอบแบบมาแซวอะไรหนูไหมแบบว่าเวลาไปเที่ยวกับคุณแม่แบบอะไรสนุกที่สุดอะไรแบบเนี้ยมีไหมมีแบบเขาชอบมาถามไหมหรือว่าเราก็อัปเดตกันอยู่แล้ว
ไม่ ค่ะ ก็อัปเดต
อยู่แล้วเออ
ไม่ ตอนหลังปีเขาชอบเขียนค่ะ เพราะเขาเขาโตแล้ว
อืม
ตอนนี้เขาเขียนเก่ง เขาก็จะชอบเขียนอะไรยาว
อืม
ๆ อะไรอย่างเงี้ย
เป็นมุมน่ารักน่ารักเนาะโอเคเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
พี่นักข่าวครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวให้ท่านรองมอบของที่ระลึก
อ๋อได้ค่ะ
อ๋อ
มีมีครับอีกสักสองหนึ่งสองคำถาม
ขอบคุณค่ะ ขอบ